พระธาตุพนมนะครับ เวลาตอนเจ็ดครับ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิ
ครับ
สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คุณหนึ่งอยู่ที่วัดพระธาตุพนมนะครับ โอ้ยคนเยอะมากเลยนะฮะ โอ้โห วัดพระธาตุพนมนะครับ จังหวัดนครพนม เนี่ยโอ้โห งดงามจริง
สองนาทีได้รูปเลยนะครับ
โอ้โห ใหญ่มากครับ เป็นพระธาตุที่ใหญ่มากๆเลย อื้อหือ อยู่บริเวณวัดเลยนะครับ พระธาตุพนมนะฮะ อืม ตัวนี้คือวิหารนะครับ พระธาตุก็จะมากราบไหว้ตรงนี้นะครับ มีเด็กๆก็ เล่น เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กราบไหว้พระธาตุพนมนะครับ ถอดรองเท้าก่อนนะครับ โอ้โห ถ้าศรัทธามากราบไหว้กันเยอะมากเลยครับทุกคน โอ้โหใหญ่มากเลยฮะ เนี่ย ตอนนี้กำลังมาแล้ว น่าจะน่าจะปรับ ทาสีใหม่นะ เดี๋ยวเรามากราบไหว้ก่อนครับทุกคน
เราจะร่วมทำบุญบริจาค
เดี๋ยวเราจะ เขาเรียกว่าเดิน รอบพระธาตุนะครับ
ถวายจตุปัจจัยบำรุงพระธาตุ
ตรงนี้สามรอบนะครับ
ก็ขออนุโมทนา
ตอนนี้ช่วงบ่ายสองร้อนมากครับทุกคน
ตามความศรัทธานะครับ
แต่ เรามากราบไหว้พระธาตุพนม ครั้งแรกนะครับ มันก็ต้อง มากราบไหว้ขอพรนะครับ เป็นพระธาตุที่ ใหญ่สุดๆเลยนะฮะ
เขียนชื่อเลยครับ ชื่อนามสกุลจังหวัด
คำถวาย
จำนวนเงิน
จะรอบ พระธาตุเลยนะครับ
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านทุกคน
มีเด็กๆสวดมนต์ด้วยนะครับ
พระเสร็จแล้ว ขออนุโมทนานะครับ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาให้เป็นพระกุศล วัดพระธาตุพนม
โคตรร้อนเลยครับทุกคน มุมด้านนี้ครับ
ก็เชิญครับ ขอเชิญนะครับ
สามรอบนะครับทุกคน ศรัทธามากราบไหว้เยอะมากครับ นี่ฮะ
ขอเชิญพระสงฆ์พี่น้อง
กราบไหว้เยอะมากเลยครับ
กราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ตอนนี้มีคณะศรัทธานะครับ ถวายผ้านะครับ
สารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญู
วันนี้ดารามาถวายผ้านะครับ ดาราช่องเจ็ดนะฮะ
สาวกสังโฆ
อืม ดาราช่องเจ็ดครับ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถะ
ดาราทั้งหลาย รอบที่สามของดารานะ
สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ตอนนี้ก็ถ่ายบรรยากาศพระธาตุ พนมแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นพระธาตุที่ใหญ่มากเจอดาราด้วยนะครับดารามาถวายผ้า นะน่าจะผ้า คลุมพระธาตุนะครับ ใครมีโอกาสก็มากราบไหว้ขอพรได้นะครับที่พระธาตุพนมในตรงนี้นะครับ